แหมยิงไกลไปเลยนะฮะก็ยังรับไม่ได้ครับทางด้านของบอลนะฮะ พอสั้นๆขึ้นมาด้านขวาครับแทงมาอยู่ที่งวงครับข้ามหลอกมาสวยแล้วมา2-1เน่งๆแล้วยิงลูกนี้ชนเสาเฉยเลยครับโอ้โหทางด้านของเจ้างวงครับ แหมหลุดมาคนเดียวครับมีเวลาได้แต่งยิงจ่อๆเลยครับไม่เข้าครับชนเสาครับ แหมยิงแม่นนะฮะแม่นนี้แม่นเสาเต็มๆเลย ทุ่มมาครับมีตติ้งครับไม่ผ่านนะฮะเป็นทางด้านของเจ้าโกครับ ขวางสนามขึ้นไปครับ พอมาที่โม่ฮะ จะเปิดยังไม่ผ่านมิตติ้งครับ พอมาอยู่ที่เจเป็นเกมสนุกของมิตติ้งครับแทงด้านขวาอยู่ที่น็อต โยกหลอกจะตัดเข้าด้านในครับไหลมาที่เจอีกทีแทงมาแล้วได้ยิงจ่อๆไม่ไปตรงผู้รักษาประตูครับ อย่างได้เป็นเตะมุมนะฮะ แหมก็กึ่งยิงกึ่งเปิดครับ เตะมุมด้านขวาของมิตติ้ง FC นะฮะ เปิดเกมมาเปิดเกมใส่นะฮะเพราะว่าสกอร์เป็นรองครับคืนมาที่น็อตยิงมุมแคบตรงนี้ผ่านหน้าประตูออกไปครับแม่ไม่มีตัวชาร์จที่เสาสองครับกึ่งยิงกึ่งเปิดอีกแล้วครับแม่จังหวะยังไม่ชัดเจนครับทางด้านของมิตติ้งครับ เป็นบอลของลูกกงครับเปิดยาว ไม่ผ่านชาติครับโม่เก็บได้เข้าขวายังไม่ยิงเพื่อนขึ้นเติมด้านขวา ตวัดเข้ามาไม่ผ่านโก้แล้วจะสวนกับเร็วมาที่เจ ด้านขวามีเติมไหลมาที่น็อตครับ น็อตมองด้านในพาบอลเองถึงเส้นหลังเปิดมายังไม่ผ่านครับ โอ้โหแม่มิตติ้งนี้ เปิดเกมลุกใส่เต็มสูบแล้วลุกจากทางด้านขวาครับ คืนมาที่เจ หล่อเพื่อนขึ้นเติมข้อสั้นมาที่โก้ โก้ดึงหลอกอยู่นะข้อสั้นมาที่น็อต น็อตจะผิวหลบเปิดมา โอ้โหตักนี่ถือว่าเล่นนิ่งเลยทีเดียวครับแล้วจะสวนกับเร็วมาที่โม่ครับเป็นเกมสวนกับของลูกกองครับย้อนสองขึ้นมาแล้วเข้าซ้ายยิงลูกนี้ยังติดเซฟจะซ้ำดาบสองแต่ว่าแล้วดีลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแม่ทางด้านของมีตติ้งครับบุกอยู่ดีๆครับ แล้วโดนเกมสวนกับของลูกกลมครับสวนขึ้นมาทีเดียวครับเรียบร้อยเลยครับแค่ทางด้านของเจ้าโน้พยายามจะเซฟครับเซฟไม่อยู่ครับ โอ้โหเป็นทางด้านของลูกกลมครับหนีห่างเป็น3-1แล้ว น็อตยิงไกลแล้วยังข้ามคานครับนี่ครับโอ้โหบุกเขาไม่ได้ครับยิงไม่จบไม่ลงครับสุดท้ายโดนสวนมาหงายเก่งแล้วจังหวะนี้ แหมเจ้าตาก็เปิดยังติดน็อตนะฮะ
เราก็แค่เปิดจอดู ใหญ่ก่อน แต่ถ้าดูบนมือถือจะไม่ขึ้น แต่ถ้าดูมือถือไม่ขึ้น
ครับเป็นบอลทุ่มแล้วของ ลูกโป่งครับ กระโดดหมุนขึ้นมาด้านขวาครับ
เอาสนใจก็สนใจถ้าไม่สนใจก็ช่างมัน
ทุ่มเติมจากวิงแบ็กฝั่งขวาแม่ลูกนี้ก็พาบอลไปก็ทำออกไปเองนะฮะ
อันนี้พี่จะทำตลาดรู้ว่าพี่จะดูว่าโฆษณาเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ย ระดับไหนคนเข้าไปคลิกระดับไหนเวลาคลิกแล้วมันชอบมันแปลกยังไง
ทุ่มมาตรงกลางครับให้น็อต เก็บลง พยายามทำเกมบุกครับตอนนี้ครับมีตติ้งเข้าสั้นมาที่เจยังไม่ผ่าน ทางด้านของลูกกรงครับ
มันแบนบางตัว
ยังแก้ไขมาได้ครับแทงมาด้านซ้ายครับอยู่ที่ชาตินะฮะ
เพลงอ่ะอย่างพวกอย่าง
เขาจะสั้นมาที่เจครับเจลงต่ำนะมาทำเกมครับปล่อยให้ทางด้านของน็อตครับ ยืนอยู่ข้างหน้าครับเข้าซ้ายยิงไกลแม่ก็ยัง ห่าง จากโกไปเยอะครับ เป็นลูกตั้งแต่ขึ้นมาครับของลูกโป่งนะฮะ บอลเปิดยาวมา แม่แล้วไปเข้าทางของลูกโป่งอีกทีครับด้านขวา ไหลมาแม่ไม่ผ่านโก้ครับนี่ครับโก้ต้องลงมา ช่วยเกมรับเลยครับ
ท้ายอะไรเงี้ยมีชื่อเพลง
จิ้มออกข้างไปฮะ
เพลงต่างเพลงมีหมดอ่ะคุณปูอะไรเงี้ยขึ้น แต่พี่เราอยากจะลองดูว่าสมมติคนกดโฆษณาอะไรเงี้ยเรา
แล้วจะเดินสวนกลับเลยครับน็อตแทงมาที่เจ พยายามจะพลิกไปเล่นบอลเร็วทางด้านของเจไหลมาด้านขวาขึ้นเติมโดยชาติครับ มาที่โก้มองด้านในครับยังเปิดไม่ได้ฮะ
ผลงานเขาไม่ได้มานั่ง
ต้องย้อนตั้งขึ้นใหม่แล้วมีติ้ง อีสายสังหารครับแทงฉลับเตะมาไม่ดีเข้าทางปืนของเจแต่นี้ยิงแบบเลียดๆครับแม่จากกดเสียบมุมครับ ผู้รักษาประตูก็พยายามพุ่งปัดออกไปครับเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะยอมเสียเตะมุมให้กับมิตติ้งครับ เตะมุมกันทางด้านซ้ายครับเป็นทางด้านของน้องครับเล่นมา เข้าเท้าซ้ายยิงยังติดบล็อกครับ เกมสวนกลับของลูกกรงครับตั้งรับแล้วสวนกลับนะฮะ ตอนนี้สกอร์นำอยู่ที่3-1ครับยังเป็นบอลทุ่มอีกทีของมิตติ้งนะฮะ ถึงเส้นด้านซ้ายครับทุ่มตั้งกันใหม่ครับ
เราก็ไม่ลง
มาที่ชาติครับแต่นี้มาเข้าขวายิงเลยข้ามหลอกตัวซ้ำดาบสองโก้แต่งเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-1แล้วเป็นทางด้านของโก้ครับเก็บตกจากแถวสองครับแม่เกิดลูกนี้หายเลยครับเรียบร้อยครับเอาครับมีติ้งไล่ขึ้นมาเป็น2-3ครับ ครับ ไล่ขึ้นมาแล้วทางของมีตติ้งครับ พลิกเข้าซ้ายยิงฉลับข้ามผ่านครับ เตะมุดของลูกกรงนะ มองด้านในครับเปิดยัดมาที่เสาสองได้มงคืนมาแล้วลูกนี้ยังสกัดได้ครับ เป็นมาของมิตติ้งก็จะสวนกันเลยขึ้นมาชาติแตะหนีมาเพื่อกับพลังของโก้ครับ แต่โก้ครับดักไว้สวยครับทางบอลดีฮะดึงหลบมา จะแตะหนีมาลูกนี้แล้วโดนเข้าชายมีฟาวชัดเจนครับยังไงต้องใจเย็นนะฮะผู้ตัดสินต้องเป่าไปแล้วครับ นี่ครับ เข้าช้าจังหวะนี้ครับ ต้องชมทางด้านของโก้รู้แต่ว่าฟาวก็เข้าไปขอโทษเพื่อนครับ เป็นใบเหลืองไปนะฮะของมิตติ้งครับ จังหวะแต่ลงเมื่อสักครู่ครับของทางด้านของโก้นะฮะ ฟรีคิกของลูกกรุงครับเล่นสั้นนะฮะ เตะครับแทงไปด้านขวาอยู่ที่ตาครับ ขนานเส้นขึ้นมา ค่อยๆเคาะหาช่องครับแทงมาตรงกลางโล่งแล้วโม่เข้าขวายิงลูกนี้ข้ามคานครับ แหมจังหวะวิ่งสอดยิงของลูกกรุงครับ ตั้งเตะขึ้นมาฮะ เปิดยาว ไม่ผ่านโกครับโหม่งมา จะตกเหลือหลายครับแทงมาโดยลุมสองไม่ผ่านครับใช้ตัวบังครับ เป็นบอลทุ่มนะฮะของ มิตติ้งครับ ทุ่มมาให้โก้ครับ เจครับผ่าวงล้อมมา ตั้งกันใหม่ที่โก้ครับ คืนมาครับแสบเบิ้ลออกไปให้เจครับเก็บลงหลอกเลยที่ตัวครับเจ ยัดมาเสาสองลูกนี้ต้องปัดทิ้งเลย จังหวะเปิดได้เสียเลย ต้องดูผู้รักษาประตูกันฮะ ส่วนเกมคู่ต่อไปครับก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะเป็นการเจอกันระหว่างยักษ์เขียวครับจะเจอกับท่าพระ FC นะฮะ เกมน่าจะดำเนินมาถึงประมาณช่วงครึ่งทางนะฮะ
เราต้องปลาหมอเว้ยเรา ปลาหมอเวลามันกัดแล้วเดี๋ยวเรายัด
สกอร์ตอนนี้เป็นลูกกรงนะครับนำมีตติ้งอยู่ที่3-2นะฮะ แหม น่าจะมีการบาดเจ็บครับผู้รักษาประตูของลูกกรงครับเป็นเจ้าบอลนะฮะ ก็จะมีบ้างครับจังหวะกระทบกระทั่งครับ แต่พูดกันไปก็จบกันไปนะฮะเก็บบอลของมีตติ้งครับเล่นมาที่น็อตครับ คุณเกมยังไม่ได้ครับตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่แสบ แสบแทงมา แม่แรงเกินไปครับ เปิดยาวมาข้างหน้าครับ ถึงแล้วเป็นบอลของลูกกรงครับ คนเดียวครับผิวเข้ามาถึงเส้นหลังเปิดมาไม่มีใครครับแต่ทิ้งมาครับชาติอยู่ที่เจครับเจ หลอกไปก็เจอครับแทงมา ให้ชาติครับ พลิกมายังเก็บได้ครับโก้ใช้ตัวมาครับหนีมาได้ครับโก้ จะให้เจ โก้ต้องเคลียร์ทิ้งครับยังไม่ผ่านโก้ครับแถวสองแต่ปั๊มกันอยู่ครับเป็นทางด้านของโก้ครับแกะมาได้โก้ล็อกออกมาหนึ่งครับพาขึ้นมาเองจะม้วนหลบไม่ผ่านโก้ครับ นี่ครับเกมสวนกลับเร็วของลูกเกิงครับตั้งรับดีๆแล้วสวนกลับเร็วขึ้นมาครับ แม่ทำให้เขาตอนนี้สกอร์นำอยู่นะฮะ อย่างนี้เป็นลูกทุ่มนะของลูกกรงครับ ขอสั้นๆครับด้านขวา คืนมาตั้งกันใหม่ครับ แม่ลองยิงไกลเลยฮะ แม่มีติ้งนี่ต้องรีบเลยนะสกอร์เป็นรองอยู่นะครับ เป็นทางด้านของเจ้าโน้ตครับ เปิดยาวจะให้เจฟโมงได้คืนมา หวงจะพลิกไม่ผ่านชาติครับปั๊มที่บอลคืนมาน็อตมาที่ชาติไหลให้เจเข้าซ้าย ล็อกมาไม่ผ่านตาครับนี่ครับแล้วก็หลังตัวสุดท้ายครับเคลียร์ทิ้งขึ้นมา เหนือครับแตะมาให้แสบครับ เปิด ข้าวฟากออกมาให้โก้ ไม่ต้องอีกแล้วเข้าเลยครับตอนนี้ฮะพยายามจะ ทวงประตูตีเสมอได้ครับขวาสนามออกมาให้ชาติ เก็บลงแต่งมีเวลากดไม่ตรงกรอบกับชาติครับ
ล็อกซ้ายล็อกขวาเลยนะพี่เป้
สายบอลโด่งครับของลูกกรงเปิดมาทางด้านขวาครับ เก็บบอลลงครับทำชิ่งสั้น แทงมาด้านซ้ายหวงแม่เปลี่ยนไม่ได้เพื่อนตรงนี้โดนเหลี่ยมไม่ดีครับเข้ามือประตูของมิตติ้งครับเล่นเร็วขึ้นมาอยู่ที่โก้ครับพลิกย้อนคืนมาหาเพื่อนเติมพาขึ้นมาเองครับแทงมาที่เจ เคาะมายังไม่ผ่านตัก อ้าวตักพลิกเอาเหลี่ยมหนีมา เปิดคืนว่าเสาสองจับด้วยซ้ายลงลูกนี้ยาวเกินไปยังไม่เอาครับเก็บลงมองมาได้แทงมาปั๊มกันอยู่แล้วก็สุดท้ายครับจิ้มทิ้งออกไปฮะ แต่ยังได้เป็นเตะมุมครับของลูกกรงครับนี่ครับบุกน้อยก็จริงครับแต่จังหวะสวนกลับนี่น่ากลัวแล้วทางด้านของลูกกรงครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับทางด้านซ้ายครับ แหมพยายามจะเปิดจัดนะฮะ เปิดไม่แม่นครับ เล่นเร็วมาครับมีตติ้งอยู่ที่โก้ โก้ไม่ผ่านโก้ครับ ขอสั้นๆครับอยู่ที่โม่ฮะ ตั้งกันใหม่ครับอยู่ที่ตาครับ แหมถือว่าเป็นหัวใจในแนวรับเลยฮะ ชิปมาไม่ผ่านชาติครับโมงมาไม่ดีครับแหมจะโมงให้น็อตครับ ก่อนมันย้อนหลังครับ ทุ่มขึ้นมาครับลูกกงครับอยู่ที่โกครับเดี๋ยวตัดเข้าตรงกลางพาบอลมาเองแล้วโดนสะกิดจากด้านหลังตรงนี้ฟ้าครับ แล้วเป็นฟรีคิกจังหวะนี้ครับของลูกกรงครับ เหลี่ยมแบบนี้ครับเหลี่ยมเท้าขวาถือว่าได้ลุ้นเลยทีเดียว จะมี ลูกศูนย์หรือจะยิงเองครับอยู่ที่ว่าเป็นทางด้านของง้วงครับ ปั่นมาไม่ผ่านกำแพงครับเก็บได้ครับตัก แทงมาให้โม่ครับ รอเพื่อนขึ้นเติมครับเขาสั้นๆมา กระโดดเข้าซ้าย หาจังหวะยิงดีเลยทีเดียวครับแต่จังหวะยิงด้วยซ้ายนี้ก็วางเท้ายิงไม่ดีครับ เป็นลูกตั้งเตะครับของมิตติ้งครับเปิดยาวข้างหน้าครับ ไม่ผ่านโกครับ ขึ้นมาที่โม่ฮะ ไหลด้านซ้ายครับโก เป็นลูกกลมครับครองบอลอยู่นะ ยังเก็บไว้ได้ครับ จะพลิกหนีมาครับโม่ แทงมาด้านซ้ายครับอยู่ที่งวงพยายามจะตีเข้าด้านในเปิดมายังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับโน้ต พากเร็วขึ้นมาให้เจ ใช้ตัวมาครับแต่แล้วโดนหมุนจากด้านหลังครับฟาวครับเป็นลูกฟรีคิกของมิทติ้ง FC ครับ โก้นี่ต้องรีบเล่นเลยครับแหมอยู่ที่เจแทงมาให้น็อต ยิงว่ายังต้องเล่นอยู่จะได้ซ้ำเลยเจแพ้ลูกนี้เรียบร้อยเลยครับนี่ครับมิทติ้ง FC ครับเอาจนได้ครับเป็นทางด้านของนักเตะลูกหล่อเท่านั้น ของเจ้าเจครับแหมได้ มีเวลาให้เลือกมุมแปรครับ แหมแปรลูกนี้เด็ดขาดเลยครับไม่เหลือเอาไล่กลับมาเท่ากันแล้วอยู่ที่3-3ครับ เกมคู่นี้ครับต้องบอกว่าเป็นหนังชีวิตเลยฮะ ก่อนหน้านี้เป็นลูกกรงครับนำอยู่แล้วก็ได้บุกครับได้บุกใส่มีตติ้งครับแล้วโดนสวนกลับครับ สวนกลับมาลูกนี้ครับเป็นทางด้านของเจครับ เป็นกัปตันทีมนะ ไม่ให้ลูกทีมผิดหวังครับ ไล่มาเท่ากันครับที่3-3ครับ ต้องส่งเจ้าโอลงไปแล้ว จากผิวหลงครับแก้ไขขึ้นมาที่บอย จะยิงไกลยังไม่ผ่านครับ ทางด้านของเจครับไปบล็อกฮะ เดี๋ยวแล้วเป็นบอลทุ่มครับของลูกโป่ง ขึ้นมาให้ตัก อย่างเล่นสั้นๆอยู่ครับ มาที่โก ให้โม่ จะผิวหลบครับ ด่านหน้านี้มีเพียบเลยครับ ให้ได้เปรียบนะฮะอยู่ที่ตาครับแทงมาจะให้โม่ แล้วจะสวนกลับเร็วแล้วยังไม่ได้ครับแม่จังหวะสุดท้ายไปโดนทางด้านของเจออกไปครับ
You blocked me on Facebook. And now, Ultra is going to
ข้ามฟากมาก็แรงเกินไปครับของลูกกงครับ เสียผู้เล่นกับมิทติ้ง FC ครับ สกอร์นี้3-3นะฮะส่วนเกมคู่ต่อไปครับก็เตรียมตัวเลยครับ ยักษ์เขียวนะฮะเจอกับท่าพระ FC นะฮะในคู่ที่2ครับ โอ้ครับแทงมาด้านขวาให้โม่ ไม่ผ่านน็อตครับเจดีดขึ้นมาอยู่ที่ชาติครับของมิทติ้งครับ แต่หนีมาทางด้านขวาครับชาติ แทงขนาดเส้นจะให้เจแรงเกินไปครับ ขอสั้นๆครับของลูกกรงครับ มาด้านขวาครับอยู่ที่บอย ขึ้นยังไม่ได้ครับมีติ้งบีบเร็วครับ โม่ ยังไม่ผ่านแสบครับเคลียร์ทิ้งครับ ต้องให้พี่ลงมาช่วยรับเลยฮะทุ่มมาตรงกลางให้โม่ คืนมาให้ตักจับเข้าขวายิงเลียดเลียดไม่ผ่านชาติครับเปิ้ลมาว่าให้เจ แล้วพลาดลูกนี้เจลากไปโซโล่เดียวแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเป็นเจ้าเจครับยิงขึ้นนำครับเป็น4-3ครับในทางด้านของเจ้าบอลครับผู้รักษาประตูของลูกกรงครับพยายามจะออกมาตัดบอลแล้วนะครับตัดไม่โดนครับไปเข้าทางของเจครับแม่แล้วใจเย็นเลยกระชากไปเอา1-1แล้วครับแล้วยิงให้ มีติ้งขึ้นนำเฉยเลยครับเป็น4-3ครับในช่วงท้ายเกมครับเจ้าเจครับ โอ้โหเป็นเจครับผู้เหมา ใช่เป็นคณะของเจครับเหมา2 เม็ดเลยครับให้มิทติ้งตอนนี้ขึ้นนำที่4-3ครับ นี่ครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นลูกโกงครับนำอยู่ดีๆครับ ตอนนี้กลับมาตามแล้วครับ ต้องเปิดเกมแล้วทางด้านของลูกโกงครับมาที่บอย เปิดมาไม่ผ่านชาติครับบอลยังลอยโด่งครับอยู่ที่โม่ เจต้องไปช่วยครับโม่ยิงมายังติดแสบครับ เก่ง ชิปไม่หาเลยครับ ชิปออกข้างไปฮะเสียทุ่มให้กับลูกโกงครับทางด้านซ้ายครับโก้ทุ่มมาที่ตัก ตักมาด้านหน้าครับแทงมาด้านขวาครับอยู่ที่บอย บอยมีข้ามหลอกก่อนนะฮะ ยังขึ้นเกมไม่ได้ครับตั้งกันใหม่ที่ตักครับ พอมาที่โก้ แหมมิตติ้งนี้ลงตั้งรับแล้วนะฮะ โกยังขึ้นไม่ได้ครับ มาที่ตักแทงมาให้โม่ ปั๊มจังหวะนี้แล้วบอลสวยอยู่ที่ชาติพาขึ้นมาเอง จะแทงให้เจมาที่เจเน่งๆแล้วยิงชนเสาเข้าเลยครับเรียบร้อยเลยครับนี่ครับเกมสวนกลับของมีตติ้งครับทีเด็ดในช่วงท้ายเกมครับต้องบอกว่าตายยากเลยฮะโอ้แล้วเป็นทางด้านของเจครับทำแฮตทริกให้ตัวเองครับเน่งๆเลยครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวเลยครับทางด้านของ ลูกโกงครับ โอ้โหแม่ตลอดเวลาที่ผ่านมานี่มีตติ้งตามหลังมาตลอดครับ แม่ได้ลูกสวนกลับเลยครับเป็นทางด้านทีเด็ดแล้วครับทางด้านของเจ้าเจครับนักเตะจากเกาหลีครับ ยิงมาดังปัดทิ้งครับ แหม่ต้องลูกเลยครับลูกโกงครับ5-3ครับ เข้าซ้ายยังไม่ยิงดึงเข้าขวา ดึงเข้าซ้ายอีกทีเข้าขวาอีกทีแล้วยิงยังติดบล็อกครับโอ้โหมา แล้วจะสวนกลับเร็วมาที่เจ แต่หลบจะใช้คนเร็วเบียดกับทางด้านของตาครับเจแกะมาปั๊มกันอยู่แล้วลูกนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นบอลของมิตติ้งน่าจะออกหลังไปก่อนครับน่าเป็นเตะมุมนะฮะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนตัวครับ ต้องเร่งเลยนะฮะ ส่งเจ้าโก้ครับลงไปนะคุมเกมในแดนกลางครับ เตะมุมครับเจ้าเจเปิดเลียดมาไม่ผ่านบอลแล้วก็สวนกันเลยอยู่ที่บอยแต่ลูกนี้จะให้โอ้เขายังแรงเกินไปครับ ทุ่มมาที่เจครับ ข้อ 1-2 เจจะหลุดมาไม่ผ่านครับต้องเคลียร์ทิ้งฮะ สกอร์นำก็ยังบุกหนักครับทางด้านของมีตติ้ง FC ฮะ
ว่าสวัสดีป่าไปไงแล้วก็บอกเอาป่าจ๋ามาแล้ว
เล่นเร็วมาครับ อยู่ที่โก้ คืนมาที่น็อตตรงกลางครับพลิกหาเหลี่ยมยิงยังไม่ได้ครับเลี้ยงคืนมาตั้งมาที่แสบ คืนมาที่น็อตผู้รักษาประตู จุดพลุโด่งขึ้นไปข้างหน้าครับปล่อยออกครับทางด้านของบอล
แพ้อยู่แล้วพี่นภัสทีมในดวงใจผมเลย
ต้องเดินเกมนะฮะทางด้านซ้ายครับเป็นทางด้านของโกครับเลี้ยงตัดเข้าด้านใน มาตั้งพุ่มยิงมาลูกนี้เราเรียบเลยครับครับไล่ขึ้นมาเป็น4-5แล้วทางด้านของ ลูกกรงครับยังไม่ตายง่ายๆครับ ยิงไกลลูกนี้สุดสวยไปไม้ลวกครับแม่เพื่อสายประตูเซฟด้วยสายตาครับ สุดท้ายครับตอนนี้ครับไล่มาอยู่ที่4-5
ที่สองที่สามมาเขาหรอก
ในช่วงท้ายเกมครับ เปิดฉากครับทางด้านของน็อตครับ
เอาไปเลยพี่ผมให้พี่ที่สี่
ได้ดิที่สี่ไม่ได้ถ้วยไม่ได้ขึ้นแล้วไม่ได้ออก
พี่ไม่ถามอะไรอย่างนี้พี่ก็ไม่มีอะไรพี่หัวตาย
เขาพี่อยู่ดิวิชั่นเลย
อ๋อโอเคโอเคน้องขอโทษ
อยู่ดิวิชั่นที่อะไร
แล้วเป็นพี่
ตาครับมองข้างหน้า ยังไม่เปิดก็พาขึ้นมาเองแทงมาให้โก ยิงเส้นด้านซ้ายครับยิงด้านฝั่งซ้ายทางโกครับ ยังโยกหลอกครับตัดเข้ามาตรงกลาง ดึงเข้าซ้ายเข้าขวาเปิดมาไม่ผ่านครับ รับท้ายตัวเองแต่แล้วจะแตะยาวครับจังหวะนี้ ยังไม่เปิดนะครับ เป็นบอลทุ่มครับทุ่มเลยครับอยู่ที่ตาครับ ขึ้นมาโกครับข้อ 1-2 กับตาอีกทีครับ ไหลไปให้บอย ขอมาให้โกครับโกได้เลือกดันสูงไปแทงมาพลิกหนีเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปครับแม่พลาดโอกาสตีเสมอ แต่ถ้ายิงเข้านี่กลับมาเท่ากันเลยฮะ เดี๋ยวพลิกลูกนี้ยังข้ามคานครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับของนิตตี้ FC ครับ เปิดยาวมาแล้วผู้ตัดสินครับก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญนักเตะทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนนะฮะแสดงสปิริตด้วยครับ เชิญที่กลางสนามก่อนนะฮะ แหม เป็นลูกกรุงครับ พลิกขึ้นนำครับและสุดท้ายครับโดนมิตติ้งครับไล่แซงครับแหมลูกกรุงพยายามจะไล่ขึ้นมาครับไล่ไม่ทันฮะ จบเกมก็ พ่ายไปนะฮะอยู่ที่ เป็นมิตติ้งครับชนะด้วยสกอร์5-4ครับแหมเฉียดไปนิดเดียวครับในช่วงท้ายเกมลูกกรุงพยายามไล่